สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
วิทยาครับคุณวิทยานี่มีปัญหาบ้านหมุนได้เหรอฮะ
บ้านหมุนได้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะฮะแต่ว่าไม่ดีคือมีไมเกรนมีกรดไหลย้อนนะฮะบ้านหมุนมันเป็นยังไงครับคุณวิทยาครับ
มันมีความรู้สึกว่ามันวูบลงไปเลยเงี้ยเหมือนเราตกเหวอ่ะ
นั่งอยู่เฉยๆ
จะนั่งจะยืนก็เหมือนกันมันวูบลงไปเลยอย่างเงี้ย
นึกอยากจะวูบก็วูบ
นึกอยากจะเป็นก็เป็น
คุณหมอบอกไหมครับว่า มีความผิดปกติของร่างกายส่วนไหนยังไง
คุณหมอไม่บอกอะไรอะค่ะ
แล้วเราไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
แล้วบอกคุณหมออย่างนี้เหมือนกัน
บอกเหมือนกัน
แล้วคุณหมอบอกไงครับ
ฉีดยาค่ะทานยาเดี๋ยวหาย
เอ้า
<laughs>
อาจารย์ครับไอ้บ้านหมุนนี่มันคือโรคอะไรครับ
มันจะเป็นโรคที่ระดับน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหรือความดันในหูเนี่ยไม่เท่ากันคือหูของเรานี่มี3ชั้นชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน
เออ ครับ
นะคะก็ ชั้นที่เป็นขดหอยก็รับการฟังเสียง
อ่าฮะ
ชั้นที่เป็นรูปคล้ายๆเกือกม้ามันเหมือนกับเป็น ยังไงอะกระดูกอ่อนๆ 3แท่งต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้จะอยู่ดูแลเกี่ยวกับการทรงตัว
ครับ
ซึ่งในนั้นมันก็จะมีระดับน้ำอยู่ระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งสองข้างมันจะเท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าระดับน้ำในหูหรือแรงดันอะไรมันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมีการคั่งของน้ำในหู
อืม
ตอนนี้การรับรู้การทรงตัวมันจะเสียไป
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่งอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกับตัวเองหมุนติ้วอยู่นะคะหรือเหมือนมี
ใช่
เออ
ลักษณะเหมือนตกเหวเพราะฉะนั้นคนที่เป็น ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้นอนนิ่งๆ
ใช
แต่ถ้าเราข่ยับปุ๊บก็เหมือนกับว่ากำลังวูบลงเหว
ใช่ใช่
มันจะขยับตัวไม่ได้เลย
อ๋อ มีสาเหตุไหมครับอาจารย์
นะ ก็สาเหตุก็มีหลายอย่างอาจจะเกิดการอักเสบในหูชั้นในก็ได้ หรืออาจจะเกิดการ
พักผ่อนน้อยก็เป็นไหมฮะ
พักผ่อนน้อย ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการอักเสบเกิดจากก้อนแคลเซียมที่เกาะอยู่นะมันหลุดหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อ๋อเออ
หรือเกิดการคั่งของน้ำในนั้นหรือการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นกลางมันไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นยาที่หมอให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ไปขยายหลอดเลือดเพื่อให้การถ่ายเทของเสียอะไรมันเร็วขึ้น
มันเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วรักษานานไหมฮะคุณหมอให้ยา
รักษานานเหมือนกันค่ะ
ฉีดยาอย่างนี้ตลอด
ตลอด
ฉีดกลับไปก็ดีขึ้น
ดีขึ้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกใช่
ก็ต้องกลับมาฉีดใหม่ แล้วหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีที่จะรักษาให้หายไหม
หมอไม่บอกอะค่ะ หมอก็รักษาอยู่อย่างเงี้ย
ก็ให้ยาฉีดยาให้ยาฉีดยา
ใช่ใช่
เออ แล้วคิดไม่อยากจะหายผมว่ามันทรมานนะฮะ
ทรมานใช่เพราะบทเวลาที่เขาจะเป็นขึ้นมาเขาไม่บอกเราว่าเขาจะเป็น
อ้าวเขาไม่ได้นัดเราเหรอฮะ
เขาไม่นัดค่ะ
อ๋อไม่โทรมาก่อนนะ
บางทีตื่นนอน ขึ้นมาเนี่ยเราจะลุกไม่ได้แล้ว บ้านหมุนไปแล้วคว่ำ
มันจะ
วูบไปเลย
แล้วล้มไหมฮะเคยล้มเคย
คือตั้งหลักเคยล้มในห้องน้ำ
โอ้โหเนี่ยแหละอันตรายมันตรงนี้นี่แหละรุนแรงขนาดนี้นะฮะเสร็จแล้วอาการนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาการแรก แล้วไมเกรนกับกรด
ไมเกรนมาก่อนค่ะ
อ๋อไมเกรนนี้มาก่อนที่จะเป็นน้ำในหู
มาก่อนเลย ใช่
ปกติเครียดปวดหัวด้วยสาเหตุเรื่องอะไรฮะหรือว่าไมเกรนมัน
ไม่มีสาเหตุค่ะอยู่ๆแบบอากาศร้อนจัดๆเขาก็จะปวดขึ้นมาตึงค่อยๆขมับแล้วก็ที่เบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยถึงขั้นอาเจียนอากาศเย็นจัดๆก็เป็น
อย่างนี้ไมเกรนน่าจะเป็นสาเหตุของน้ำในหูไหมครับอาจารย์
มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะแต่ว่า
อืม
มันอาจจะมาคู่กันก็ได้สาเหตุก็คือการไหลเวียนของเลือดที่ไปที่สมองและหูชั้นกลาง
อืม ไม่ดี
มันน้อยลงมันไม่ดีนะคะ
อ๋อฮะ อ๋อก็อาจจะมีสาเหตุต่อเนื่องกันมา
ค่ะอันนี้มันต่อเนื่องกันมาได้นะคะ
ใช่
แล้วก็มาถึงกรดไหลย้อนด้วย
ใช่
นะผมว่ามันใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะมันพากันมาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ
เป็นแพ็คเลยเขาแถมมาให้
เออแล้วคิดยังไงจะรักษาอะไรก่อนดีฮะ
ก็ไม่รู้รักษาไมเกรนก่อน อยากให้หายปวด
อยากหายไมเกรนก่อน
ใช่เพราะ
แล้วก็ไปหาหมอก็ต้องทานยา
ทานยาหาหมอทุกอาทิตย์หมอนัดทุกอาทิตย์เลยสถาบันประสาท
มีหา สถาบันประสาทเลย
วิทยาใช่
แล้วดีขึ้นไหมครับ
มันดีขึ้นไหมดีขึ้นประมาณ2 อาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกก็ต้องทานยาตลอด
คืออยู่ได้ด้วยฤทธิ์ยา
ใช่ ถ้าเจออากาศร้อนจัดๆก็จะปวดพอปวดขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหน้าทิ่มหมอนอย่างเดียวก็ต้องฟักยาแล้วก็หน้าทิ่มหมอนไปเลย
โอ้เนี่ยแหละ ก็ควักยา
ปิดไม่รับรู้อะไรเลย
หาวิธีที่จะทำให้มันหายขาดไหมฮะ
คือคิดหาแต่มันแก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นอยู่อย่างเงี้ยตอนนอน
ใช้วิธีอะไรบ้างฮะ
ทานยานอนหลับ
ทานยานอนหลับ ผมว่าก่อนที่จะมาเจอกับบิมคงต้องมีอาหารเสริม สมุนไพรตัวอื่น
มีทานหลายตัวมากที่เขาแนะนำมา
ดีไหมฮะ
ไม่ดี
ไม่ช่วยเลยเหรอฮะ
ไม่ช่วยเลย
มันไม่ให้ผลอะไรสักอย่างเลยเหรือฮะ
ให้ผลเสียเงิน
อ๋อกระเป๋าแฟบนะฮะ
กระเป๋าแฟบ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ อ้าวอยากได้ของก็ต้องเสียตังค์อ้าวเสร็จแล้วใครมาบอกว่าบิมมันจะช่วยได้แล้วเชื่อได้ยังไง
เพื่อนแนะนำค่ะคือเขาแนะนำมานานแต่เราไม่เชื่อจนเขาบอกว่าให้เข้าไปดูที่บิมร้อยเราก็เข้าไปดู
เข้าไปดูในเว็บไซต์ใช่ไหมฮะอ่าฮะเห็นหน้าผม
ใช่ค่ะ เห็น
แล้วเชื่อไหมฮะ
ไม่เชื่อคุณค่ะเชื่อท่านด็อกเตอร์
ดีมา ก คุณเชื่อผมผมก็แปลกแล้ว เออ แล้วทำไงต่อฮะพอฟังรู้ปุ๊บเอ้ยเอาละลองดู
ก็ลองดูทานบิมค่ะ
อือฮึตั้งใจแรกคืออยากหายไมเกรนก่อน
กระปุกเขียว ใช่
แล้วก็บ้านหมุน
ใช่ค่ะ
แล้วกรดไหลย้อน
ใช่
แล้วจะเลือกยังไงก่อนดีฮะตอนแรก
ก็คือไม่รู้อันไหนที่เขาบอกดีทานก่อนเลย
ทานก่อนเลย
ทานก่อนเลย
ทานยังไงครับเลือกสูตรสี
เขียว
เขียวทานยังไงฮะ
เช้าสองเย็นสองเริ่มแรกเลย
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ใช่
แล้วมันส่งผลยังไงกับคุณวิทยา
แรกๆก็มีอาการปวด ปวดจนแบบอุ้ยทำไมเราเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นึกด่าอาจารย์ในใจอะสิ
นึกในใจยังไม่ทันด่าค่ะ
<laughs>
อาจจะเป็นว่าแบบเขาตอบสนองกับอาการอาหารเสริมที่เราทานเข้าไป
อ๋อยังเอาใจช่วยอยู่
ยังเอาใจช่วยอยู่ก็แข็งใจทานต่อ
เออ ครับวันที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีขึ้น
ประมาณเกือบเดือนค่ะ
โอ้โหอาจารย์ครับ
เกือบเดือน
ทำไมคนท่านนี้ถึงไปนานเป็นเดือนเลยฮะ
ผมว่าใช้เยอะไป นะฮะอาการที่พูดถึงทั้งหมด 4-5 อาการเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นจาก TH2 ในเลือดเนี่ย
ครับ
มันเยอะไป มันเป็นต้นเหตุของทั้งหมดเลย
ค่ะ
ต้นเหตุของทั้งหมดเลย
คือมันสูงมาก
มันสูงมากเกินไป
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเพิ่ม TH1
ครับ ไม่ ได้ครับคือการที่ใช้2แคปซูลตอนเช้า2แคปซูลก่อนนอน
ครับ
ค่ะ
มันก็คือวันละ4แคปซูล จริงๆมันก็ไปเพิ่ม TH1 จริงแล้วไปกด TH2 ใช่นะครับ
TH2 อ่าฮะ
แต่ขณะเดียวกัน มันไปเพิ่ม TH17 ซึ่งจะทำให้อาการรุนแรงขึ้นในขั้นต้น
อ๋อ
นะครับ คือขณะที่มันซ่อมแซมมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันแย่ลงนะครับ
อืม
จนกระทั่งคุณซ่อมแซมเสร็จอาการที่ทำให้แย่ลงมันก็ไม่มีนะครับแต่ ในการที่ใช้เยอะไปไออาการที่ TH17 เพิ่มขึ้นแล้วทำให้แย่ลงในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นก่อนถ้าหากว่าเราใช้1แคปซูลทีละ1 แคปซูล
เช้าหนึ่งแคปซูล
แล้วก็ก่อนนอน1 แคปซูลนะครับมีโอกาสที่มันจะไปเพิ่ม
ก่อนนอนหนึ่ง
TH1 นะฮะ
ครับ
แล้ว TH1 ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไปกด TH2
ครับ
เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเองกับอาการทั้งหลายทั้งหมดนะครับโดยที่มันยังไม่ทันที่ไปเพิ่ม
อ่าอ่าฮะ TH17
TH17 ซึ่งจะทำให้อาการเหล่านี้มันรุนแรงขึ้น
ครับ
นะฮะเนื่องทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะในแคปซูลมันมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมด
อืม
แล้วเราก็ได้ผลรวมออกมาในเชิงนี้เพราะฉะนั้นใช้1แคปซูลก่อนตอนเช้า1 แคปซูลก่อนนอนมันก็เพิ่ม
ครับ อืม
TH1 แล้วก็กด TH2 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
โดยไม่ทันที่จะไปเพิ่ม TH17 นะฮะแล้ว ผมว่าอาจจะใช้เวลาน้อยกว่า การใช้2แคปซูลต่อวัน
อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
2แคปซูลต่อ2ครั้งต่อวันจะดีกว่าซะด้วยซ้ำสำหรับอาการโรคหมุนเนี่ยฮะที่เราพบเนี่ยนะ
อ๋อ
คือโรคหยุดหมุนเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับทุกวันนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ไมเกรนหาย
หายห่างตอนนี้หมอนัด4 เดือนแล้วค่ะ
โรคไม่หมุนแล้วตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
มีความสุขเหรอฮะ
มีความสุข
เหรอฮะผมว่าโลกหมุนมันสนุกดีนะฮะ
ไม่สนุกลองเป็นดูมั่งสิคะ
มันมึนๆดีนะฮะอะไรที่ไม่ชอบจะได้ไม่รับรู้มันบ้างนะฮะ
จะได้รู้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
โรคกรดไหลย้อนก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้น ผลข้างเคียงดีขึ้นหมดเลย
แล้วทุกวันนี้รับประทานยังไงครับ
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
เห็นไหมก็ตรงกับสูตรที่อาจารย์บอกเลยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อทานเหมือนกันฮะอาจารย์ คุณพ่อเป็นโรคหมุนเหมือนกันนะฮะแกคงแบบว่าไม่ค่อยอยากเห็นหน้าผมก็เลยจับโรคให้หมุนซะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM โทร 026464800